สวัสดีค่ะ พบกับ Angel อุอีกแล้วนะคะ วันนี้อุจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งคาร์ซีทในรถยนต์ All New Isuzu Mu X ที่จอดอยู่ด้านหลังอุตรงนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งคาร์ซีทตามท้องตลาดนะคะ ก็จะมีจำหน่ายอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือแบบเข็มขัดนิรภัยนะคะ แล้วก็แบบ ISOFIX นั่นเองนะคะ และในรถยนต์ All New Isuzu Mu X ของเราก็ได้รองรับการติดตั้งทั้ง 2 แบบด้วยกันค่ะ และคาร์ซีทที่อูจะแนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็เป็นแบบติดตั้งด้วยเข็มขัดนิรภัยนั่นเองค่ะ และก็เป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยอูจะพาลูกค้าทุกท่านไปชมภายใน รถยนต์ All New Isuzu Mu X ที่จอดอยู่ด้านหลังอูตรงนี้นั่นเองค่ะ ส่วนเบาะแถว 2 นะคะ ของเราจะมีสัญลักษณ์ ISOFIX ติดอยู่ที่เบาะค่ะสำหรับลูกค้าบ้านไหนนะคะ ที่มีเบาะนั่งคาร์ซีทที่เป็นแบบ ISOFIX นะคะ สามารถนำมาติดตั้งกับเบาะรถยนต์ของเราได้เลยค่ะ ไปค่ะ อูจะพาไปชมวิธีการติดตั้งคาร์ซีทแบบเข็มขัดนิรภัยกันค่ะ สำหรับคาร์ซีทรุ่นนี้นะคะ สามารถติดตั้งได้ถึง 2 แบบเลยทีเดียวค่ะ แบบแรกนะคะก็คือหันหลังให้กับพนักพิงนั่นเองค่ะ และแบบที่ 2 นะคะก็จะเป็นในการหันหน้าให้กับพนักพิงนั่นเองค่ะ และคาร์ซีทรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ แนะนำวิธีการติดตั้งสติกเกอร์สีแดงจะเป็นแบบหันหลังให้กับพนักพิงนะคะ แล้วก็แบบสีฟ้าจะเป็นแบบหันหน้าให้กับพนักพิงค่ะ แบบแรกที่อูจะแนะนำก่อนเลยก็จะเป็นแบบหันหลังให้พนักพิงนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เราดึงสาย เข็มขัดนิรภัยของเราให้สุดเลยนะคะ แล้วก็ สอดไปด้านหลังตรงนี้ขออนุญาตขึ้นนิดนึงนะคะ เอามือเอื้อมไป ดึงสายเข็มขัดนิรภัยเพื่อที่จะ ทำการล็อกเข็มขัดนิรภัยกับตัวล็อกตรงนี้นะคะ จึ๊ก เสร็จแล้วนะคะเบาะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วลำดับต่อไปนะคะอุก็จะเอาสายเข็มขัดนิรภัย ยึดกับเบาะคาร์ซีทของเรานะคะ นี่เลย ตัวนี้ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากติดตั้งง่ายเช่นเดียวกันนะคะ นี่ ถ้าสายมันบิดเราก็จัดแจงให้สาย ตรงๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้สายเข็มขัดนิรภัยกับเบาะคาร์ซีทยึดกับ เบาะพนักพิงได้ง่ายค่ะอันนี้เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เบาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบแรกเสร็จแล้วนะคะ แล้วอูก็จะทำแบบที่2ซึ่งใช้ คาร์ซีทหันหน้าไปที่พนักพิงนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยก็จัด คาร์ซีทของเราให้ตรงเบาะ เดี๋ยวอูขออนุญาตเดินไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็สาธิตให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมแบบชัดๆเลยค่ะ ขออนุญาตขึ้นบนรถก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตรงนี้ต้องดึงสายเข็มขัดนิรภัยมาให้สุดก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะทำการ ล็อก กับเบาะ นั่งรถยนต์ค่ะ แล้วทีนี้เราต้องจัด สายเข็มขัดนิรภัยตรงนี้นะคะ ให้อยู่ข้างใต้คาร์ซีทค่ะ นี่ ถ้าสายมันแน่นเกินไปหรือว่ามันสั้นเกินไปนะคะ เราสามารถดึงสายเข็มขัดนิรภัยตรงนี้ ให้ยาวได้เลยนะคะ เพื่อเวลาเรา สอดสายเข็มขัดนิรภัยเข้าไปที่คาร์ซีทนะคะ ตรงนี้จะได้ดึงสบายๆ ไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอุจะไปสาธิตฝั่งนู้นต่อเลย สายเข็มขัดตัวนี้นะคะ ต้องอ้อมด้านหลังเบาะตรงนี้นะคะ ไปชมต่อเลยค่ะ มาล็อกฝั่งนี้กันต่อนะคะ อันนี้เราจะยังคงไว้อยู่แบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้เห็นไหมคะ ว่าจะมีที่ล็อกตรงนี้ให้กับคาร์ซีทและเบาะนั่ง เราจะใช้สายเข็มขัดนิรภัยตัวนี้นะคะ ร้อยสายตรงนี้เข้าไปเลย รู้สึกแน่นไปนิดนึงก็ดึงได้นะคะ ดึงสายเข็มขัดนิรภัยขึ้นมาได้เลย แบบนี้ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย ถ้าสายยังบิดอยู่นะคะ จัดตกแต่งสายให้สวยงาม แล้วก็เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ เวลารถเกิดอุบัติเหตุนะคะ เราก็จะได้ ล็อกน้องของเราให้แน่นไว้กับเบาะได้เลยค่ะ ตรงนี้ได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านบนนะคะของเราจะมีที่ ยึดกับเบาะนะคะ เราก็นำสายเข็มขัดนิรภัย มาร้อยเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย ร้อยเข้ามาตรงนี้แล้วก็ดันสายเข็มขัดนิรภัยเข้าให้สุดนิดนึงค่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะตรงนี้ เราก็ลองจัด ดูนะคะว่าแน่นหรือยังนะคะ น้องของเรานั่ง โอเคไหม นะคะ ตรงนี้สามารถดึงเช็คดูได้ค่ะว่าแน่นหรือยังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับ หันหน้าเข้ากับเบาะพนักพิงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้อุหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าที่กำลังจะเลือกซื้อคาร์ซีทกันนะคะ ฝากติดตามช่อง RS Channel ด้วยนะคะ และวันนี้หมดเวลาของอูแล้ว สวัสดีค่ะ